ซึ่งมันขนาด 30 กว่าตันปรากฏว่าจริง
อืมอืม
ๆ แล้วควรจะจัด 4 เพลา 6 เพลา
อืมอืม
แต่พี่แกต้องการประหยัดต้นทุน
อืม
เอเย่นก็จัดแค่ 3 เพลามา
อืมอืม
ผลที่สุดก็คือยางแตกค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Idealchannel Group ของเราเหมือนเดิมนะคะ
คือวันนี้มีข้อสงสัยนะ
โอเคค่ะ
เพราะว่า DAP นี่มันคืออะไร แล้วมันต่างอะไรกับ CIF คือมีข้อสงสัยอยู่ตลอดซึ่งเราไม่รู้เลยอะ
อืม
จะวันอ้อยให้ดูให้หน่อย
ทางพี่หนูหมายความว่า
เออ
Incoterm DAP กับ CIF ใช่ไหมคะ
เออ อืม
โอเค
มันต่างกันยังไง
โดยปกติแล้วเนี่ยจะต่างกันที่ว่านิดเดียวเองค่ะ จริงๆเขาปกติเขาจะเทียบ DAP กับ DDP
อืม
DDP ก็คือทุกๆอย่างจ่ายภาษีที่ต้นทางค่าใช้จ่ายทุกอย่างจ่ายต้นทางหมดก็คือ DDP
อืม อืม
ผู้ซื้อนั่งรอเฉยๆ อย่างที่เคยบอกไปใน EP ที่แล้วค่ะเก่าๆย้อนกลับไปดูได้
อืมอืม อืม
ก็คือเหมาะสำหรับของเล็กๆของที่แบบไม่ต้องห่วงอะไรมากมาย
อืม อืม
โอเค เป็น parcel เล็กๆ
อืม
อันนั้น DDP เหมาะ
อืมอืม
แต่ถ้าอย่างพวกเราอะที่กลุ่มลูกค้าที่เป็นงานโครงการใหญ่ๆเนี่ยก็ไม่แนะนำเพราะว่าความเสียเปรียบของผู้ซื้อจะมากกว่าเนี่ยพูดในฐานะของผู้นำเข้านะคะ แต่ถ้าเป็นระหว่าง DAP กับ CIF เนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นของเช่นกันนะพี่หนู ถ้าเป็นสินค้าพวกอุปโภคบริโภคของจุ๋มจุ๋มจิมจิม gift shop อะไรอย่างเงี้ยโอเค ทางผู้นำเข้าทำหน้าที่ในการเคลียร์ custom แล้วก็ชำระภาษีแค่นั้นเองค่ะ
อืมอืม
ที่เหลือก็อยู่รอรับสินค้าที่บ้าน อันนั้นเหมาะสำหรับของเล็กๆนะคะ ที่แบบไม่ต้องพิถีพิถันเยอะ
มันฟังดูดีมันฟังดูดี
ใช่ฟังดูสะดวกพอๆกับ DAP นั่นแหละแต่ถามว่าข้อเสียเปรียบเนี่ย
อืม
ถ้าเทียบ DAP กับ CIF เนี่ย ผู้ซื้อจะเสียเปรียบค่อนข้างเยอะ เพราะอะไร เพราะหนึ่งโอเคถ้าถาม
เพราะอะไร เพราะอะไรรู้ไหม บอกนะเพราะผู้ใครบอกว่าคุณนั่งอยู่เฉยๆจ่ายตังมาเดี๋ยวจัดการให้หมดเออ
ค่ะ อืม ฟังดูง่ายเนาะฟังดูดี
คือมันดูง่ายอ่ะมันสะดวกแล้วไม่ต้องมานั่งคิดปวดหมอง
เออ ซึ่งเขาหมายเขาจะบอกว่า เออคุณผู้นำเข้าคุณจ่ายแค่ค่าเคลียร์ custom กับค่าภาษีก็พอ
เออ อืม อืม
อันนั้นจบฟังดูแบบโหยสบายมากเลย
ใช่
แต่นิดนึงนะคะ ถ้าสมมุติเป็นงานโครงการใหญ่ ๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพลังงานหรือกลุ่มของ
อืม
กระดาษหรือน้ำตาลหรืออะไรก็ตามเนี่ยไม่แนะนำเลย
อืม
เพราะว่าหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าทางผู้ขายเนี่ยก็เปิดมาเป็น term CIF ตัว insurance ของเขาโดยปกติเนี่ย เพื่อความประหยัดของผู้ขายนะคะเวลาเขา quote ราคากับเราเนี่ยเขาต้องมีคิดค่า insurance คิดค่า
อืม
freight แน่นอน ซึ่ง insurance ของเขาเนี่ยบางทีที่เคยเจอเนี่ยบ้านเราคิดมาแค่โปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยแค่หลักพันเท่านั้นเอง
อืม
แต่เขาคิดมาในค่าสินค้าที่เขาผนวกมาเนี่ยก็คือเป็นหลักหมื่น อันนี้เราเริ่มขาดทุนละ แต่เรามองว่าสะดวก และยิ่งถ้าเป็น term DAP ซึ่งของเขาเนี่ย insurance เขาถึงแม้จะถึงที่
อืม
มือของผู้รับที่ปลายทางก็จริง
อืมอืมอืม
แต่อย่าลืมนะคะว่า โอกาสที่ทางผู้ซื้ออย่างเราเนี่ยจะดูสินค้า ที่มาถึงท่าเรือหรือที่อากาศยานแล้วพบความเสียหายเนี่ยเราจะไม่ทราบเลยเพราะเป็นเรื่องของเอเย่นของเขาที่ปลายทางที่ปลายทางก็คือที่ในบ้านเรานี่แหละค่ะ
อืมอืม
ถ้าสมมุติว่าเกิดเครื่องจักรตัวนี้เนี่ยอย่างที่เราเคยเจอกันเนาะ
อืม
เครื่องจักรทุกอย่างอยู่ในลังสภาพดีหมดเลย
อืม
ขนส่งปกติไม่มีอุบัติเหตุ
ใช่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 จำได้แล้วที่เปิดออกมา
อันนั้นเครื่องไฟฟ้า อันนั้นเป็นวัสดุไฟฟ้าเลยอย่าบอกว่า
ตกกระจาย เละเออ
ประเทศไหนละกันแต่เป็นประเทศที่ผลิตเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ที่ยุโรปที่ดังที่สุดนะคะอันดับหนึ่งเลย
เออ อืม อืม
ไม่ต้องบอกยี่ห้อคงทราบกันเปิดมาของข้างในเละเลยค่ะเยิน
อืม นี่เฉลยไปเยอะแล้วล่ะเฉลยไปเยอะแล้ว <chuckles> เย็นเย็นอืม
<laughs> ของข้างในนี่คือเยิน เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ในเมื่อเป็น term DAP เนาะ
อืม
แล้วก็ agent forwarding agent เนี่ยก็คือได้รับ assign มาจากทางผู้ขายที่เป็นกลุ่มยุโรปเลยน่าจะฝีมือดี
อืม อืมอืม
โอเคไม่เป็นไร Insurance ของผู้ขายจบตรงที่ของส่งถึงที่โรงงาน
อืม
unloading เป็นของผู้ซื้อ
อืม
ทีนี้ก็เกิดประเด็นแล้วค่ะว่าผู้ขายก็บอกว่าเอ้ยผู้ซื้อ unloading ไม่ถูกหรือเปล่าเพราะว่าขนส่งมาไม่มีอุบัติเหตุอะไรเลย
เออนั่นน่ะนั่นน่ะอืม จำได้ตอนนั้น
ใช่ไหมออกจากท่าเรือก็เรียบร้อยเกิดอะไรขึ้นไม่เป็นไรก็คือว่า survey เขาเก่งมากค่ะ survey ของผู้ซื้อนะคะซึ่งจริงๆไม่ใช่หน้าที่ของเขาเลยอย่างที่บอกปรากฏว่าเขาก็ไปตรวจสอบปรากฏเขารู้เลยว่าของตัวนี้ไม่ได้เสียหายมาจากที่ตอนที่มาถึงบ้านเราหรอก
อืม
แต่มันเกิดการกระทบกระทั่งกระเทือนตั้งแต่ต้นทางแล้วซึ่งอาจระหว่างที่อยู่ในเรือเนี่ย
อืม
มันคงกระทบกันมาแต่ว่าสภาพภายนอกอะด้วยความที่ต้องนึกก่อนนะพี่หนูว่าตอนอยู่ในเรือถึงแม้อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยถ้าลังสินค้าไม่ได้ทำ
อืม อืม
shocking ไว้เพราะว่าตัวเนี้ยเขาไม่เขามาปนกับของเจ้าอื่นเพราะเขาเป็นลังเล็ก
อืม อืมอืม
ทีนี้การที่forwarding agent เอาของเข้าตู้ปุ๊บเนี่ยแล้วไม่ได้ทำ
อืม
shocking มันก็เกิดการกระแทกไปกระแทกมาซึ่งตัวลังอ่ะไม่มีปัญหาเพราะว่าลังมันเป็นไม้
อืม ให้นึกถึงการร่อนแป้ง
เออ
ร่อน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 แล้วมันก็
<laughs> ปรากฏว่าข้างในมันเป็นส่วนที่มัน
ย่อยมาอ้อ
sensitive มากแล้วปรากฏว่ามันแตก
อืม อืมใช่
นี่คือผู้ซื้อก็ต้องรับไปเลยค่ะว่าเขาเป็นความรับผิดชอบอยู่ที่ในมือเขาแล้วเพราะฉะนั้น
ใช่ เพราะเป็น DAP
อ้อยก็ถึงแนะนำว่า
อ่าโอเค
DAP เนี่ยเหมาะสำหรับของเล็กๆ จุ๋มจุ๋มจิ๋มจิ๋มคุณซื้อ DAP คุณซื้อไปเถอะแต่ นิดนึงนะคะแต่ถ้าจะเป็นโครงการใหญ่ๆเทอมที่ดีที่สุดอะอยากให้เป็น
อืม
CFR ถ้าเป็นการโครงการใหญ่ๆที่เราไม่ได้ส่งทางแอร์อยู่ละเราส่งทางเรือเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งตามที่พูดใน EP ที่แล้วอะค่ะ
อื
Insurance ถ้าเราเลือกโดยเราเป็นผู้ซื้อในประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ม อืม
เราจะได้เปรียบเพราะหนึ่งเบี้ยถูกกว่าเยอะ จากหลักพันถ้าให้ผู้ขายขายก็จะขายเป็นหลักหมื่นเพราะเขาต้อง make profit อยู่แล้วค่ะ
อื ม
ทีนี้ข้อต่อรองล่ะ
อืม
หนึ่งก็คือแทนที่จะเป็น insurance ที่มาถึงท่าเรือและจบตาม CIF ใช่ไหม
อืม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 
ถ้าเป็น CFR เนี่ยคุณสามารถซื้อ cover มาถึง warehouse ที่ปลายทางได้เลย
เขาเรียกมีของแถม
มีของแถมที่เบี้ยเท่าเดิม
อ่าแถมอ่า
แล้วบวก60วันหรือ90วันด้วยซ้ำไป
ใช่ลวดลายแจกแถมจำได้จำได้อืม
คุณเปิดมาแล้วคุณมาเห็นที่หลังคุณก็เคลมได้แต่ถ้าเป็น CIF บอกเลยค่ะว่าผู้ขายเขารับผิดชอบถึงตรงท่าเรือ
อืม อืม อืม
หรือสุวรรณภูมิบ้านเราเท่านั้นจบ
ก็ถามนิดนึงนะในกรณี DAP เนี่ยส่งของมาข้างในมี
ค่ะ
ตู้นั้นมีสักประมาณ 8,000 ชิ้นเนี่ย
อืม
เราต้องตรวจทุกชิ้นไหม
ถ้า DAP ใช่ไหม
อืม
อันนั้นคือก็เป็นหน้าที่ของเราล่ะพอ
ต้องตรวจนะถ้าไม่ตรวจ
เปิดตู้มา
คือคงรับผิดชอบไปใช่ไหมอ๋อโอเค
เปิดตู้มาอย่าเพิ่งให้คนรถหรือว่าใครไปไหนนะคะ
เออ อืมอืม
ตู้มาอยู่บน truck เนี่ยถ้าเป็น DAP นะคะเปิดก่อน
ก็ให้เขารอไปให้เขานั่งนับไป
เปิดแล้วเข้าไปสำรวจเพราะว่าถ้าเราไม่อยากมีปัญหาทีหลังกับผู้ซื้อผู้ขายโทษทีค่ะ
เออ อืมอืมอืม
กรุณาสำรวจสินค้าทุกชิ้นที่อยู่ข้างในก่อน
อืม
ซึ่งถึงแม้เราสำรวจทุกชิ้นแล้วก็ตามอย่าลืมว่า
อืม
สินค้าข้างในยังไม่มีการ test run เลย
อืม
มันอาจจะมาเสียหายตอน test run ก็ได้
อืม
ถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นถ้ามองแล้ว
อือฮึ
DAP น่าจะเป็นความสะดวกสบาย CIF อาจจะเป็นความวุ่นวายเรื่องของการทำงาน
นิดนึง
แต่ถ้าเรามองแล้ว CIF นี่มันก็มีของแถมลดแหลกจากแถมแถมโน่นแถมนี่บางทีเคยเจอนะแถมไป180วัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าโรงงานมันไม่เสร็จก็เลยขออนุญาตแถมสักหน่อย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการแถมที่เรียกว่า มีมูลค่าแต่ไม่ต้องเสียตังค์
อืม
แต่ DAP เราก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อ insurance แบบไหนอะไรยังไง มาถึงแล้วเป็นยังไง หรือถ้าเผื่อของลงมาแล้วเขาบอกว่าเราเซ็นรับให้คนรถไปว่าเรียบร้อยแล้วเกิดเจ๊งโบ๊ะล่ะ
โอเคนั่นอีกประเด็นหนึ่ง
ก็จากที่พูดใช่ไหมว่าจะเป็นลักษณะนี้
นี่แหละค่ะเทอมใช่เทอม DAP ที่เราเคยพูดใน EP เก่าๆ ก็คือว่าถ้าเมืองนอกเขาเป็นบริษัทที่เป็นใหญ่
อืม อืม
บริษัทใหญ่เขาใช้
อืม
global insurance
อืม
ซึ่งมูลค่าของ insurance ที่เขา cover ไว้เนี่ย
อืม
ไม่ถึงตัวมูลค่าของสินค้า
ใช่จำได้เคสหนึ่งของโรงงานหนึ่ง
ที่ของฝรั่งเศสอะค่ะ
คุยคุยอ๋อนั่นน่ะคุยแล้ว 8,900 สุดท้ายก็บอกไม่เป็นไร
ปรากฏว่าผู้ซื้อจะต้องไปจ่ายค่า access
บอกคุณอ้อยใจเย็นๆไม่เป็นไรไม่ต้องเดือดร้อนเดี๋ยวจัดการให้เออจำได้จำได้เออ
ใช่ ปรากฏว่าผู้ซื้อต้องจ่าย access เพื่อที่จะเคลมตัวนี้ตอนหลัง
เอ
final แล้วก็คือทางผู้ซื้อก็บอกโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวฉันซ่อมที่นี่เอง
อใช่จำได้ เออ เพราะส่วนตัวถึงมองว่า
จบข่าว
DAP ดูเป็นความสะดวกสบาย
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราสั่งเดี๋ยวก่อนนะ
แต่ อืม
ถ้าในชีวิตเราใช้ DAP สั่งมาม่ามาอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่ได้โฆษณาอันนี้นะคะแต่ว่าสมมุติว่าเป็นบะหมี่กล่องมา ถ้ามันจะบะหมี่จากหนึ่งห่อมันจะย่อยเหลืออยู่ครึ่งห่อเพราะมันแตกหมดก็ไม่เป็นไรเพราะเรากินได้
อืม อืม
อันนี้ DAP มาก็โอเค
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นพวกเครื่องจักรอะไรที่มีมูลค่าอะไรพวกนี้ก็
อืม สูงๆไม่แนะนำเลย ใช่
หรือของเสียหายแล้วถ้าเกิดผู้รับเหมาไอ้ผู้ขายเขาบอกว่า เขารับเคลมแต่อีกประมาณสัก8
อือฮึ
เดือน
อ่ะจริง
เออเราก็เสียโอกาส
อันนี้เกิดค่าเสียโอกาสใช่ค่ะ ซึ่ง
ใช่ไหมอืม
ถ้าถามแล้วถึงบอกว่าสรุปก็คือว่าในการซื้อของเทอม
อืม อืมใช่
DAP กับ CIF ถ้ามีผู้ขายเนี่ยเสนอมาเนี่ย
อืม อืม
รบกวนดูสักนิดนึงนะคะ ดูมูลค่าของสินค้า
อืม อืม
ดูความคุ้มค่าในการที่เรารับสินค้ามาแล้วเราพบว่ามันของเสียหาย
อืม จริง
แล้วเราอาจจะเสียเวลาในการเคลมนู่นนี่นั่นต้องเตรียมเอกสารเยอะ
จริง
เพราะฉะนั้นลองพิจารณาดูว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่มี
อืม
choice เลยมีแต่ DAP กับ CIF ที่ทาง
อืม อืม
ผู้ขายก็ให้เราเลือกเนี่ย กรุณาเลือก CIF จะดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ก็ได้ความกระจ่างค่อนข้างจะเยอะมากทีเดียวสำหรับเรื่อง
ค่ะ
DAP กับ CIF
ค่ะ
แต่ว่าส่วนตัวก็ต้องมองว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผู้ประกอบการก็ต้องรู้ทัน ถ้าเผื่อรู้ทัน
ถูกถูกผู้ประกอบการที่เป็นผู้ซื้อนะคะในฐานะผู้ซื้อ
มันก็โอเค อ่า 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 เพราะก็เห็นอีกที่หนึ่งนะเขาก็มีแถมการเสียโอกาสซึ่งเพิ่มอีก เป็นเศษเศษสตังค์
เออ ใช่อันนี้
เขาต่อยอด
ขอเพิ่มอีกนิดนึง
เพิ่มโอกาส
ถ้าเป็น DAP เนี่ย
เออสงสัยคลิปนี้ต้องยาวยืดนะต้องยาวยืดโอเค
เราไม่รู้เลยว่า ผู้ซื้อเนี่ยเขาให้ตัวแทนของเขาที่อยู่ในเมืองไทย่จัดรถประเภทไหนที่ถูกต้องตามสินค้าหรือเป่ล่า
ใช ใช่ ใช อืม
เพราะที่เคยเจอเนี่ยนะคะเขารับเป็นตัว
อืม
box gearbox ซึ่งมันขนาด30กว่าตันปรากฏว่าจริงๆแล้วควรจะจัด4เพลา6 เพลา
อืมอืม อืมอืม
แต่พี่แกต้องการประหยัดต้นทุน
อืม
เอเย่นก็จัดแค่3เพลามา
อืมอืม
ผลที่สุดก็คือยางแตกค่ะเขาบอกเลยแล้วก็จอดเลยนะคะ
อืม ใช่ใช่ใช่ อืม
เปลี่ยนยางก่อนขั้นตอนการเปลี่ยนยางเราไม่รู้ว่ามีการกระทบกระแทกโดนสินค้าหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบอันนั้นคือประสบการณ์ที่เราเจอมานะคะจากการที่เป็นเทอม
ใช่ อืมอืม อืม
DAP
อืม
โอเคถ้ายังไงวันนี้เราขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามพวกเรากันมาโดยตลอด
ค่ะ อืม ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะอย่าลืมนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เราด้วย
ค่ะ ชอบที่ ใช่กดแชร์ แล้วก็กดเยอะๆหน่อยนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ